สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด Breaking News คาราวานสร้างไทย 77 จังหวัด ถึงปากช่อง ประกาศผลักดันกองทุนวิสาหกิจชุมชน ดึงคนรุ่นใหม่กลับพื้นที่ คาราวานสร้างไทย 77 จังหวัด เดินทางถึงสวนผักปากช่อง อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา ซึ่งเป็นวิสาหกิจชุมชนตัวอย่างที่ประสบความสำเร็จในการปลูกผักที่มีความปลอดภัยความมาตรฐาน GAP และสามารถต่อยอด พัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตร ซึ่งพรรคไทยสร้างไทยเล็งเห็นว่า วิสาหกิจชุมชนนี้จะเป็นโมเดลที่ประสบความสำเร็จในอนาคตได้ นโยบายกองทุนวิสาหกิจชุมชนของพรรคไทยสร้างไทย มุ่งหวังให้คนรุ่นใหม่มีโอกาส มีช่องทาง มีพลังในการเติบโต เป็นเถ้าแก่ เป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์ของตนเอง กำหนดราคาขายด้วยตัวเอง ซึ่งทั้งหมดอยู่บนฐานความคิดที่สำคัญของพรรคที่มุ่ง Empower เติมพลังประชาชน และ Liberate คือการปลดปล่อย ปลดปล่อยประชาชนจากรัฐราชการรวมศูนย์ และข้อจำกัดในโอกาสของการเข้าถึงของคนตัวเล็ก นอกจากนี้ รัฐต้องส่งเสริมให้วิสาหกิจชุมชน จดทะเบียนเป็นนิติบุคคล เปลี่ยนมาเสียภาษีในรูปแบบนิติบุคคล และได้รับสิทธิ์ในการลดหย่อนภาษีสำหรับทุนจดทะเบียนไม่เกิน 5 ล้านบาท และรายได้ไม่เกิน 30 ล้านบาท จะได้รับยกเว้นภาษีเงินได้นิติบุคคล ในส่วนกำไรสุทธิที่ไม่เกิน 300,000 บาทแรก ขอขอบคุณข้อมูลจากมติชน อย่าลืมกด subscribe และมีความเห็นอย่างไร คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ